第三部分นะตรงนี้ครูไม่พูดถึงแล้วนะคะมาดูข้อสอบกันเลย สามสิบห้าวอทำไมอ่ะ ไล่ดูคำถาม 我在逛商场时ตอนที่ไปเดิน 逛商场เป็นไงคะ许多人我怎么样ข้อ A บอกว่า觉得无聊รู้สึกน่าเบื่อ ข้อ B 喜欢这自己选ชอบเลือกเอง อยู่นี่เห็นป่ะ自己选 C 很多考虑价很少考虑价格นะพิจารณาเรื่องราคาน้อยมาก มีไหมข้างบนไม่พูดถึงเลยนะ喜欢售货员介绍ชอบให้พนักงานขายแนะนำมาดูค่ะ实际上ในความเป็นจริง售货员太热情也为顾客介绍这介绍那เวลาพนักงานขายเนี่ยชอบเข้ามาบอก ให้ลูกค้าว่าแนะนำโน่นแนะนำนี่นะอย่างแบบ เต็มอกเต็มใจมากเลยจริงจังมาก会让我觉得极不舒服เป็นไงฉันรู้สึกไม่ไม่ค่อยสบายใจเป็นอย่างมากก็คือไม่ชอบนะไม่ชอบไม่ชอบเพราะฉะนั้นเขาเป็นไง เขา喜欢自己选แน่นอนนะคะไม่ต้องให้ใครมาพูด许多人在逛家เอ่อ在逛商场时喜欢自己看ใช่ไหมคะหลายคนหรือว่าสี่ตัวแปลว่าจำนวนมากคนจำนวนมากเนี่ยเวลาไปซื้อของตามห้างเนี่ยก็ชอบที่จะดูเอง自己选เลือกเอง而不愿意总是被别人打扰ถูกไหมไม่ชอบให้ใครมารบกวนเพราะนั้น喜欢自己选对นะคะ 三十六ข้อสามสิบหกคำถามอยู่ตรงนี้一般ปกติแล้ว情况下ภายใต้สถานการณ์เนี่ย贵的东西สถานการณ์ทั่วไปนะของแพงมันมักจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่เรามักจะบอกว่าของแพงมันจะจื้อเลี่ยงหาวถูกปะลองดูนะ ถูกไม่ถูกดูนะคะ做生意讲的是เวลาทำการค้าเราจะพูดว่า一分钱一分货ถูกไหมคะของ ราคาแพงของแพงก็จะได้ ของแพงก็จะเป็นของดีประมาณนี้ของแพงมักจะเป็นของดีนะของถูกก็จะเป็นของไม่ดีประมาณนี้นะคะ意思是说ความหมายก็คือบอกว่า เป็นไง货物的质量质量คุณภาพกับ价格有很大的关系มีความสัมพันธ์กันมากเลย所以人们经常说เพราะฉะนั้นคนมักจะบอกว่า便宜没好货ใช่ไหมราคาถูกไม่ได้ของดีนะ好货不便宜ของดีจะไม่ถูกเพราะฉะนั้นเป็นไงคะ一般แล้วของแพงมักจะ质量好ถูกไหมคะถูกแล้วนะ A บอก广告多โฆษณาเยอะไม่เกี่ยว赚得多เป็นไงคะได้กำไรเยอะก็ไม่เกี่ยว不好卖不好卖ก็คือขายไม่ดีก็ไม่เกี่ยว สามสิบเจ็ด商场举办活动是为了ห้างสรรพสินค้าจัดกิจกรรมเพื่ออะไรรู้ๆกันอยู่ดึงดูดลูกค้าแน่นอนถูกไหมคะ吸引顾客อันนี้คือความจริงเรามาอ่านเจอไหม举办一些打折活动来吸引顾客นี่ไงอยู่นี่เลยมาดูนะสามสิบเจ็ดบอก每到ทุกครั้งที่มาถึง换季ก็คือเปลี่ยนฤดูช่วงเปลี่ยนฤดูทุกครั้งที่มาถึงช่วงเปลี่ยนฤดูเนี่ย或หรือ或者หรือว่า节节节日วันหยุดเทศกาล的时候นะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนฤดูกาลหรือมีช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ย各大商场แต่ละ大商场ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแต่ละแห่ง都会ก็จะ举办一些打折活动นะจัดกิจกรรมลดราคาบางอย่างมา来吸引顾客มาดึงดูดลูกค้า这样人们就能花很少的钱พอเป็นสถานการณ์แบบนี้คนก็จะสามารถจ่ายเงินเพียงนิดเดียวก็买到质量不错的东西ซื้อได้ของคุณภาพดีไปนะคะ有时บางครั้ง一样的东西甚至能比比平时少花一半的钱แม้แต่บางครั้งนะของอย่างเดียวกันเนี่ยมันราคาลดลงไปจากเดิมตั้งครึ่งหนึ่งนะคะเพราะนั้น商场举办活动是为了ถูกต้องนะคะ吸引顾客ข้อสามสิบแปด说话人提醒他คนพูดเตือนให้เขาทำอะไร提醒他做什么 A 看购物小票看ดู购物ช้อปปิ้ง小票ก็คือสลิปเงินที่เราไปซื้อของมาเนี่ยให้ดูด้วยดูสลิปหรือใบเสร็จใช่ไหมคะ B 留着购物小票ทิ้ง ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งใบเสร็จรับเงินที่ซื้อของเนี่ยไว้ ข้อ C 一个月以内换นะ ในภายในหนึ่งเดือน เป็นไงคะ เปลี่ยน เปลี่ยนได้ ข้อ D dog 东西不能换ของเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้นะ คราวนี้บอกไว้คะ 购物小票一定要留好เก็บไว้ให้ดีๆ ใช่ไหมคะ ใบสลิปเงินที่ซื้อของเนี่ยใบเสร็จเนี่ยต้องเก็บไว้ให้ดี แสดงว่าคนพูดเตือนให้เก็บให้ดีนะเอาลองดูซิ สามสิบแปด บอกว่า如果一个星期内ถ้าหากภายในหนึ่งอาทิตย์ เพราะนั้น一个月内นี่ไม่ถูกละ发现有任何质量问题เกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับคุณภาพนะคะ质量问题我们都可以免费为您换พวกเราสามารถเปลี่ยนให้คุณฟรี เพราะนั้น东西不能换ข้อนี้ก็不对นะ但是แต่ว่า购物小票เป็นไงสลิปเงินที่ซื้อไว้เนี่ย一定要留好ต้องเก็บให้ดีนะคะ如果没有购物小票ถ้าไม่มีสลิปใบนี้แล้วก็我们是没法没法ก็คือไม่มีหนทางที่จะ给您换的เปลี่ยนให้คุณไม่ได้นะคะ เพราะนั้นให้留着购物小票นะคะ เก็บสลิปเงินไว้ให้สลิปบัตรที่จ่ายเงินไว้ให้ดีข้อ สามสิบเก้า这些菜的特点是จุดเด่นของอาหารประเภทนี้คืออะไร特点ข้อ A 干净สะอาด便宜ราคาถูก味道不太好รสชาติไม่ค่อยดี对身体好ดีต่อสุขภาพ对身体也很有好处เอาละ味道不太好ไม่ได้不仅很好吃ไม่เพียงอร่อยใช่ไหมคะข้อ สี่ ไม่ถูก贵一些แพงสักหน่อย便宜ก็ไม่ถูกนะคะ干净มัน对身体好แสดงว่ามันก็ไม่แน่ไม่ได้พูดถึงนะคะ小姐คุณผู้หญิง这些菜是绿色食品อันนี้อยู่ท้ายบทใช่ไหม绿色食品เมื่อวานครูพูดไม่ทันนะคะ绿色ก็คือเป็น green food ถูกไหมคะอาหาร green พวกอาหาร clean ทั้งหลายแหละนะคะเขาใช้คำว่า green ใช่ไหมเป็นอาหารแบบเพศ green นะ不仅很好吃仅แปลว่าไม่เพียงนะคะไม่เพียงอร่อยมาก而且อีกทั้ง对身体也很有好处มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก所以ดังนั้น价格ราคา要比其他菜贵一些นะราคาก็จะแพงกว่าอาหารชนิดอื่นสักหน่อยเพราะฉะนั้น这些菜的特点ก็คือ对身体好นะคะข้อนี้ถูก不便宜นะสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดนะคะมาด้วยกัน ข้อสี่สิบถามว่า购物满ถ้าช้อปปิ้งครบหนึ่งร้อยหยวนเนี่ย能获得什么礼物จะได้ของขวัญอะไรเราก็วิ่งขึ้นไปดูเลย ซื้อครบหนึ่งร้อยหยวน จะได้可乐一瓶ได้โค้กหนึ่งขวดตอบเลยนะคะ ยังไม่ต้องอ่านเลยนะไล่ขึ้นไปดู根据这段话可以知道จากประโยคข้างบนนี้รู้อะไรคะ A 超市生意很好ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยทำธุรกิจของซูเปอร์มาร์เก็ตกำลังตอนนี้ค้าขายดีเลย B 葡萄酒半价เหล้าเหล้าไวน์ครึ่งราคา มีไหมไวน์ครึ่งราคา有些水果打折ผลไม้บางชนิดลดราคา苹果九折葡萄八折香蕉西瓜六折มีผลไม้จำนวนหนึ่งกำลังลดราคา饮料免费เครื่องดื่มฟรีมีมีไหมนะอ่าอันนี้เดาเดานะคะเดาว่าเป็นข้อสี่เอาละเรามาอ่านกันดู 顾客朋友们ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะลูกค้าทุกท่านคะ本本ก็คือของของเราเองเนี่ยแหละนะคะ本超市ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา现现ก็คือปัจจุบัน举行กำลังจัด购物送好礼นะช็อปช็อป ช้อปปิ้งวันนี้รับของขวัญนะคะ活动นะกิจกรรมเขาบอก购物满一百元ซื้อครบหนึ่งร้อยหยวน即可获得ทันที即可ก็คือรับทันทีใช่ไหมคะ ทันทีเลยนะครับรับทันที可乐一瓶รับโค้กหนึ่งขวด满五百元五百元ครบห้าร้อยหยวน可获得葡萄酒一瓶ซื้อครบห้าร้อยจะได้ไวน์หนึ่งขวดนะ另外นอกจากนี้还有水果打折活动ยังมีกิจกรรมลดราคาผลไม้其中ในนั้นมีอะไรบ้าง苹果九折เป็นไงคะ苹果ลด สิบเปอร์เซ็นต์ 葡萄八折องุ่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ 香蕉西瓜พวกนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ五折เอ่อ六折欢迎选购ยินดีต้อนรับให้ทุกท่านมาเลือกซื้อ祝您购物愉快อันนี้อ่านว่า愉快ก็คือขอให้ช้อปปิ้งอย่างมีความสุขนะคะ 购物满一百元ถูกต้องแล้วนะคะได้可乐一瓶ต่อไปตามประโยคนี้可以知道ว่า有些水果打折ถูกนะคะ เอามาดูเนื้อหากันก่อนเอาใหม่นะคะ你你卖的东西ของที่คุณขายเนี่ย 可不可以ได้หรือไม่ได้比别人卖的价格高นะของที่คุณขายเนี่ยจะทำราคาให้มันสูงกว่าคนอื่นได้ไหมนะคะ这主要หลักๆแล้วอันเนี้ย要看ต้องดูว่า东西的质量ต้องดูคุณภาพสินค้า如果质量比别人的好ถ้าคุณภาพสินค้าของคุณดีกว่าของคนอื่น那么ถ้าอย่างนั้น价格比别人的贵一点也没关系ใช่ไหมคะเพราะนั้นราคาราคาของคุณถ้าคุณภาพของคุณดีเนี่ยกว่าของคนอื่นแล้วแล้วก็เพราะนั้นราคาจะต้องสูงกว่าคนอื่นหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร另外นอกจากนี้环境环境ก็คือสภาพแวดล้อม和服务水平ก็คือ ปัจจัยภายนอกทั่วไปใช่ไหม环境กับ服务水平ก็คือ มาตรฐานหรือว่าระดับของการบริการของคุณเนี่ย也很重要ก็สำคัญด้วยนะ เพราะงั้นต้องเป็นไง质量完全一样的东西มาดู质量完全一样ใช่ไหมของที่คุณภาพเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันทุกอย่าง但แต่如果环境แต่ถ้าหากเป็นไงคะ เอ่อเมื่อกี้ที่ครูบอกใช่ไหมคะ ถ้าหากว่ามาตรฐานหรือว่าคุณภาพการให้บริการเนี่ยดีกว่า那么即使贵一点ถ้าอย่างนั้นต่อให้ใช่ไหมคะต่อให้มันแพงไปหน่อยนึง大家也能接受ทุกคนก็รับมันได้นะ接受ก็คือรับได้นะ แพงหน่อยไม่เป็นไรแต่เป็นไงคะบริการดีแล้วก็แบบมี นะ เพราะนั้นข้อนี้เป็นไงคะ提高服务水平ถูกนะคะครูกุ้งตอบถูก มาถึง part 书写แล้วนะอันนี้ไม่พูดถึงแล้วนะคะมาดูอันนี้กัน part 书写การเขียนข้อสี่สิบสี่这双袜子ถุงเท้าคู่นี้给我的ให้ฉันชื่อ เป็น弟弟น้องชาย ขึ้นต้นใช่ไหมคะชื่อ弟弟给我的แน่นอนเป็นของน้องชายซื้อน้องชายให้ฉันนะคะ เราก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ这双袜子นะ是弟弟给我的 <coughs> รองเท้าเอ้ยถุงเท้าคู่นี้น้องชายเป็นคนให้ ข้อสี่สิบห้า水น้ำ瓶子ขวด的满了里อ่า 的的ต้องอยู่ตามท้ายนามอยู่ละอะไร的อะไรใช่ไหมคะสุย的瓶子หรือ瓶子的水อันนี้เป็นนามทั้งคู่น้ำขวด มันเป็นลักษณะว่ามันเต็มละลี่แปลว่าในถูกไหมคะในไหนในน้ำหรือในขวด น่าจะเป็นในขวดน้ำในขวดเต็มอยู่ใช่ไหมคะเพราะนั้นน้ำในขวดก็ต้องขวดในน้ำก่อนต้องเป็นขึ้นต้นว่าผิงเจอหลีเตอช่วยใช่ไหมคะพิงจือหลีเตอช่วย มันละเต็มแล้วค่ะพิงช่วยหลีเตอช่วยมันละน้ำในขวดเต็มแล้วนะคะสี่สิบหก 饮料เครื่องดื่ม火车上บนรถไฟผู้提供ไม่ไม่มีให้นะคะ免费的ฟรีนะคะผู้提供免费的饮料ถูกไหมคะ免费的หลัง的เป็นคำนามนามตัวเดียวเลย饮料免费的饮料แปลว่าเครื่องดื่มฟรีเป็นยังไงผู้提供免费的饮料ไม่มีเครื่องดื่มฟรีให้นะคะเพราะนั้นบนรถไฟใช่ไหมบนรถไฟไม่มี免费的饮料นะคะไม่มีเครื่องดื่มฟรีให้ต้องซื้อข้อสี่สิบเจ็ดจีสิงแปลว่าจัดจัดนะ这次电影艺术节อ่า艺术คืออาร์ตงานงานอะไรคะงานภาพยนตร์ใช่ไหมคะงานภาพยนตร์งานศิลปะการแสดงภาพยนตร์อะไรพวกนี้北京会在นะคะ这次ขึ้นก่อนแน่นอนนะคะ这次电影艺术节เทศกาลภาพยนตร์รอบนี้会จะต้อง在会举行会在北京举行举行เป็น verb สถานที่ต้องมาก่อนนะคะ会在北京举行งานเทศกาลภาพยนตร์ครั้งนี้จะจัดที่ปักกิ่งข้อสี่สิบแปดตุ้ยต่อใช่ไหมคะ非常感谢您ขอบคุณท่านเป็นมากๆ理解เข้าใจ和支持แล้วก็สนับสนุน我们工作的我们工作的理解和支持แน่ๆค่ะ对我们ใช่ไหมคะ非常感谢您ขึ้นต้นก่อน非常感谢您对我们工作的理解和支持นะคะ ขอบคุณมากที่คุณให้การสนับสนุนและเข้าใจงานของพวกเรา แต่งประโยคกัน他很喜欢打乒乓球นะเขาชอบเล่นปิงปองมาก มาดูฉางชิมชิมใช่ไหมคะชิม แต่งประโยคว่าอะไรดีอันนี้